ขอ checklist สักสามอย่าง ที่รู้สึกว่า เออ กูในชีวิตกูก็ยังอยู่อะกูอยากทำให้ได้มีอีกปะ
มี
อะไรบ้าง
โปอยากร่วมงานกับ Hollywood คือเหมือนโปดูหนังเขามาเยอะไงแล้วโปรู้สึกว่า โปชอบในวิธีการถ่ายทอดของพวกเขา ยากอสยากอส โปรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันโคตรเจ๋งเลย
Deep and Fantasy โอเค
คือมันเปิดเรื่องมาด้วยการที่คนฆ่าตัวตาย แล้วคนนั้นก็ถูกใส่สมองเด็ก มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามกับเราว่า ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเรายากแล้ว แล้วเราไม่สู้กับมัน เราทิ้งมันไป แล้วเราเริ่มต้นใหม่ เราต้องศึกษาทุกอย่างใหม่ มันยากกว่าการแค่เพียงยอมรับไหม การเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันยากกว่าการยอมรับไหม สุดท้ายชีวิตมันก็ดำเนินไปแบบนั้นไปเรื่อยๆ
โอเค ข้อแรก Hollywood สักสองข้อ
ถ้าเป็นไปได้โป อยากอยู่ในแผนก production
ตัวคุณน่ะเหรอ
ใช่
ตำแหน่งไหนมีพิเศษไหม อยากลองกำกับอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่า
ใช่ผู้กำกับหรือทีมไหนก็ได้ที่อยู่ใน
ในฝั่ง production
ฝั่ง production คือต่อให้วันนี้คือหน้าตาผิวพรรณมันร่วงโรยเนาะ แต่ไอสิ่งที่เราอะ ทำได้เนี่ย มันคืออะไรที่มันไม่ต้องใช้สิ่งนี้ล่ะ เพราะว่าคิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งของในการ production อะเพราะเราจะได้ส่งคนอื่นขึ้นมาไปเรื่อยๆ
โอเค